Neuron and Brain เซลล์ประสาทและสมอง neuron เซลล์ประสาท
neuron เซลล์ประสาท เซลล์ประสาท nerve cell หรือ neuron neuron เป็นภาษากรีก แปลว่าเชือก คือเซลล์ประสาททำหน้าที่เชื่อมต่อกับอวัยวะต่างๆ ในร่างกาย เป็นเซลล์จำนวนมากที่คอยรับและส่งสัญญาณในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก และการทำงานภายในร่างกาย
เซลล์ประสาทส่วนมากจะอยู่ที่หัว ซึ่งจะพัฒนาต่อไปเป็นสมอง จากนั้นจึงทอดยาวไปตามด้านหลังสมอง คือไขสันหลัง เซลล์ประสาทจะประสานต่อกันไปช่วยในการถ่ายทอดกระแสประสาท โดยบริเวณรอยต่อระหว่างเซลล์ประสาทนั้นเรียกว่าไซแนปส์
ไขสันหลัง คือเซลล์ประสาทที่ทอดยาวไปตามด้านหลังสมอง ภาพขยายของไซแนปส์ ไซแนปส์คือบริเวณรอยต่อระหว่างเซลล์ประสาท
ส่วนประกอบของเซลล์ประสาท ประกอบด้วย เดนไดรต์ ตัวเซลล์ โนดออฟแรนเวียร์ ส่วนปลายของแอกซอน นิวเคลียส แอกซอน เยื่อไมอีลิน และเซลล์ชวานน์ ชนิดของเซลล์ประสาท 1 แบ่งตามหน้าที่ 1. เซลล์ประสาทรับความรู้สึก Sensory Neuron หรือ Interneurons เป็นเซลล์ประสาทนำเข้า Efferent Neuron ใช้กับอวัยวะรับความรู้สึก และมีศูนย์รวมอยู่ที่ปมประสาทรากบนของไขสันหลัง รับกระแสประสาทจากหน่วยรับความรู้สึก แล้วถ่ายทอดกระแสประสาทไปยังเซลล์ประสาทสั่งการ
เซลล์ประสาทสั่งการ มอเตอร์ neuron เป็นเซลล์ประสาทนำออก เอฟเฟอเรนต์ neuron รับคำสั่งจากสมองหรือไขสันหลัง เพื่อควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ ในร่างกาย
เซลล์ประสาทประสานงาน Association Neuron พบในสมองและไขสันหลังเท่านั้น เป็นเซลล์ประสาทที่เชื่อมโยงกระแสประสาทระหว่างเซลล์รับความรู้สึกกับสมองไขสันหลัง และเซลล์ประสาทสั่งการ ใยประสาทประเภทนี้จะสั้นและอาจมีความยาวเพียง 4-5 ไมโครเมตร
2. แบ่งตามรูปร่าง 1. เซลล์ประสาทขั้วเดียวเทียม ซูโดยูนิโพลาร์ เป็นเซลล์ประสาทที่มีใยประสาทแยกออกมาจากเซลล์เพียงหนึ่งใย แต่มีปลายสองข้างคือ เอ็กซอนและเดนไดรต์
2. เซลล์ประสาทสองขั้ว ไบโพลาร์ neuron เป็นเซลล์ประสาทที่มีใยประสาทแยกออกมาจากตัวเซลล์สองใย 3. เซลล์ประสาทหลายขั้ว มัลติโพลาร์ neuron เป็นเซลล์ประสาทที่มีเดนไดรต์แยกออกมาจากตัวเซลล์มากมาย และมีแอกซอนหนึ่งใย
Created using powtoon.